เปิดไว้สองโคมจ้ะ
สองโคมเนาะ
จ้ะ แม่
แม่งามตา
แม่งาม สูงร้อยสี่สิบห้าจ้ะ
ร้อยสี่สิบห้า
ลูกพ่อเจ้าสันล่ะจ้ะได้ประมาณยี่สิบมื้อละค่ะพี่
เป็นตะสังขนาดพี่น้อง
จ้ะแม่มโนกจ้ะร้อยสี่สิบสองค่ะ
ร้อยสี่สิบสอง
ลูกสาว
แม่ลูกลูกสาว
จ้ะตัวนี้นางนี่ได้ประมาณเกือบยี่สิบมื้อค่ะพี่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ
เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ
พี่จ้า
เฮาอยู่กับไผน้อมื้อนี้เนาะ
กับ น้องเมย์จ้า
อยู่บ้านใดครับน้องเมย์
อยู่บ้านหนองทองค่ะ
เจ้ย้ายย้ายออกมาจากหนองทุ่มแล้วแม่นบ่
จ้าใหญ่แล้ว
มาอยู่หนองท้องแล้วตำบลวังหินลาดคือเก่าแล้วพี่น้อง
จ้าแม่นโอ้ จ้ามาพี่
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นคือเก่านั่นล่ะ
จ้า
แต่ว่าเราย้ายมาอยู่คนละคุ้มแล้ว
จ้า
น้ำหาเอา มื้อนี้สิเปิดจากตัวครับ
เปิดไว้สองโคมจ้ะ
สองโคมเนาะ
จ้ะ
มาเบิ่งตัวแรก แล้วซื้อแม่หยังเนี่ย
แม่
แม่งามตา
แม่งาม
แล้วสูงหลายไปเลยครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าจ้ะ
ร้อยสี่สิบห้า
จ้ะ
หุ้มหางสวยงามอ่องขา งามครับ เป็นลูกลูกซ้ายเนาะ
ลูกลูกผู้จ้ะลูกพ่อเจ้าสันล่ะจ้ะแต่บ่ได้ตามใบน้ำเพิ่นจ้ะ
มาพี่มาพี่เร็วเร็วเร็ว
จ้ะ
ได้จากมือแล้วครับเนี่ย
ได้ประมาณยี่สิบมื้อละค่ะพี่
เป็นตะสังขนาดพี่น้อง
จ้ะ
ลูกเจ้าสันว่าสั่น
แม่เราก็งามดีจ้ะ
ตอนนี้แม่เพิ่นยังท้องว่างเลยเนาะ
จ้ะท้องว่างค่ะ
แม่เราสูงร้อย สี่สิบห้าหรือเท่าไหร่ก็
สูงร้อยสี่สิบห้าจ้ะพี่
ร้อยสี่สิบห้า
จ้า
นี่แดดร้อนเลยทายอยู่ในคอกพี่น้อง
จ้า
เป็นกล้วยแม่ใหญ่แม่อ่างอยู่ แล้วเป็นสายใดบุ่นน่ะ
อันนี้แม่เราเป็นสายทางปานสุรินทร์นะจ้า
ของคอเรางามๆเออบักพร้าวใหญ่
จ้า ตีนเล็บใหญ่อยู่
เล็บใหญ่
จ้า
มีตำหนิป่ะครับ
บ่ค่ะพี่บ่มีตำหนิจ้ะ
บ่มีเนาะ ได้ลูก
ประกันตำหนิให้
ได้ลูกจากตัวแล้วครับ
อัน ลูก ตัวที่สี่ตัวนี้แหละค่ะพี่ แต่แม่เราห่างผิวสดดีอยู่นะ <laughs> ผิวงามดี
ครับ แม่ยังก่อนละว่างหัน
แม่งามตา
แม่งามตากับลูก
จ้า
กับลูกซ้ายนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อัน ยี่สิบหกสามพันจ้า
สองแสนหกหมื่นสามพันเนาะ
จ้า
ราคานี่ต่อรองได้บ่น้องเมย์
ได้อยู่ค่ะพี่
ได้อยู่เนาะ
จ้าต่อได้เบิดมืออยู่เนี่ย
ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
ศูนย์สามหกเจ็ดจ้ะ
ศูนย์สามหกเจ็ดครับไปเบิ่งตัวต่อไปเลยพี่น้องกับตัวที่สองบาท
จ้ะ
ตัวที่สองเนี่ยเราซื้อว่าจังใด
แม่แม่มโนกจ้า
แม่มโนกความสูงเท่าไหร่ครับ
จ้า ร้อยสี่สิบสองค่ะ
ร้อยสี่สิบสอง
จ้า
อันนี้เป็นลูกสาวเนาะ
จ้าลูกสาว
แม่ลูกลูกสาว
จ้า
ลูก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  ลูกนี่ได้จากมือแล้วนี่
ลูกตัวนี้นางนี่ได้ประมาณเกือบยี่สิบมื้อค่ะพี่
อืม
จ้าลูกพ่อปัง
ลุกลุกลุกลูกลูกพ่อปังสิลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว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 
จ้า อีหลาลูก
ไอ้นอนแล้วขี้ข้านแท้วะ
น่ะเออลูกละ
ได้ลูกสาวตัวนี้
จ้า ตาแต้ม
ความสูงแล้วเท่าไหร่ก่อน
ร้อยสี่สิบสองค่ะพี่
ร้อยสี่สิบสอง
จ้า
ประกันได้เลยว่าร้อยสี่สิบสอง
จ้าประกันให้เลยจ้าร้อยสี่สิบสอง
กันให้เลยเนาะ แม่มโนกกับลูก
จ้า
เป็นกล้วยใหญ่อยู่พี่น้องอ่างใหญ่
จ้า
บ่มีตำหนิเนาะ
จ้าบ่มีตำหนิค่ะ
เราได้ลูกจากตัวแล้วครับ
ได้ลูกอันนี้ตัวที่สองค่ะพี่
ตัวที่สองเนาะ
จ้า
ถ่ายไก่บ่ได้พี่น้องมื้อนี้แดดหลาย ได้ถ่ายในคอก
จ้า
แม่มโนกกับลูกนี่สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ ยี่สิบสามสองพันจ้า
สองแสน สามหมื่น
จ้า
กับอีกสองพันเนาะ
จ้า
ครับมักตัวใดโคมใด มาเบิ่งเอามาเบิ่งตัวกิ่งแห่งตัวบักใหญ่ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยน้องเมย์
ศูนย์เก้าเก้าค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
ศูนย์สามหกเจ็ดจ้ะ
ศูนย์สามหกเจ็ด
จ้ะ
ครับอันนี้ได้ได้ลูกแม่
แม่นน้องหูดีทั้งแม่ทั้งลูก
ลูกตัวใดก็ปัง
จ้ะลูกพ่อปังค่ะใบหลอดครบค่ะ
ลูกพ่อปังเนาะ ตัวนี้ลูกใบหลอดครบ
จ้ะ
ตัวแม่แรกบ่มีเนาะ
จ้ะแม่
บ่ได้ตาม
แม่ร้อยสี่สิบห้าบ่ได้ตาม
ครับ ครับก็สั่นก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ